Item Lighter Lighter ไม่มีไฟเหรอ เฮ้ย use the ปิดประตูก่อนอะ ปิดประตูก่อนกันมัน เปิดไฟ เลขเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โดนขัง อะไร อ๋อโดนขัง5376ใช่ปะวะเออใช่ใช่ ใช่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  รหัสเหี้ยอะไรวะ5376มึงอะรหัสอะไรของมึง อะไรรหัสอะไรละรหัสอะไรของวะ5376นี่แอบไข่เหี้ย5376รหัสอะไรวะ รหัสอะไรรหัสอะไร อ้าว เห็นเหี้ยอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอ๋ออยู่ตรงนี้ไอ้โถ อะไร มันคืออะไร ไหนต่ออะ ไหนรหัสมึงกูเห็นแต่รหัสแล้วมันไม่มีของ The door is locked เออกูรู้มันล็อก5376กูจำได้5376 5376เหี้ยนี่อะไรเนี่ยกูอยากรู้มากเลย ไหนว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ไหนอะ safe อยู่ไหนอะ safe นี่ปะวะไม่มี แล้ว safe อยู่ไหนอะ safe มันอยู่ที่ไหนอะ เอ้าไอ้เหี้ยเรา safe อยู่ไหนวะ อ้าว safe อยู่ไหนอะ safe เอ้าแล้ว safe อยู่ไหนอะ Fuck keep it else 5376กูแล้ว safe อยู่ไหน safe จ้า มีไหมมีไหมไม่มีไม่มีไม่มี The door is locked เออกูรู้แล้วว่าล็อก <coughs> ล็อกล็อกแล้วมึงเอาไอ้นั่นไปไว้ไหนเนี่ย ออกไปก่อนแล้วกัน มันอยู่ไหนวะ เลื่อนได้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 ปัญญาอ่อนแล้ว ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้ว safe อยู่ไหนอะ5376แต่ safe ไม่มีเออปัญญาอ่อนดีจริงๆ save นิดนึง ไอ้เฮียเราไปไหนอะเราไปไหนอะเฮ้ยหรือว่าต้องใช้อะไรแน่ๆเลย ฟิลิป I can the switch driver ไม่มีสวิตช์นี่อันนี้สวิตช์ เย่ แล้วไง เกิดอะไรขึ้น อ่ะ โถเอ้ย อ่ะโถเอ้ย รหัสอะไรวะ5 3 7 6อ่ะโถเอ้ยอ่ะโถเอ้ยแอนเนคีนะ save นิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ มันเปิดไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเหี้ยเรือเผาขนเฮ้ยเหี้ยตามกู อ่ะโถเอ้ยอ่ะโถเอ้ยตามไม่ทันหรอกกาก อะไรตามกูเหรอตามมาตามมาไอสัตว์กูจะพาอย่าเห็นหน้ามึงกูอยากเห็นหน้ามึงใส่ ไปไหนแล้ววะ โถไม่ตาตามกูดิกาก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  เคฟวิ่งไปต่อวิ่งไปต่อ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 ตรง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  use the any key โอ้ฝนตก ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นมืดอีกแล้วออก หนาวถึงคนทางนี้ I want to open เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้ววี เฮ้ยติดติดอย่าติดดิอย่าติดอย่าติดดิอย่าติด Unlock the door เออกูรู้แล้ว save ก่อน save ก่อน โอเค ไม่มีอะไรเว้ย ไหนต่อดี เข้าไปในดีกว่า เปิดประตู โอ้ เสียหาย อ่ะอะไรนี่นี่โอ้ลูกตาหายลูกตาหาย ปิดเปิดเปิดปิดเปิดไฟ นี่ขนาดแม่งเปิดไฟแล้วนะเนี่ย โอ้ดอฉันได้ตุ๊กตามาหนึ่งตัว เลื่อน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 เอ้าแล้วไปไง โอ้ เป็นไร ไม่เป็นไรพวกเรายังเดินต่อไป เซฟไว้ก่อนนะครับนิดนึงนิดนึง เยี่ยม โอ้เปิดไฟ Lighter โอ้โห ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมนี่มาเก็บไฟใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ เอ้ยเฮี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 ย ไม่ทันกูหรอกกากไม่ทันกูหรอกไม่ทันกูหรอกไม่ทันกูเกือบติดแล้วกูติดแล้ว เฮียนี่เอ้ยเปิดประตูเปิดมาได้ไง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 เฮียเกือบตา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 ย save ก่อนเกือบตายเกือบตายโอ้ยซีดเลย มึงจะเข้ามาใช่ไหม ไปไหนแล้ว โอ้ไม่มีอะไรเลย นี่คืออะไรช่างมัน อะไรเลย อ้าวโถเฮ้ยมีชั้น3ไม่เป็นไรขึ้นไปชั้น3กันเถอะ โอ้เยี่ยมเฮ้ย เหี้ยฟ้าผ่า อย่าผ่าสิกูกลัวนะ อึบ อึบอึบจึ๊บจึ๊บ อึบอึบอึบI found two lighter fed กระดาษทำอะไรจ๊ะ ทำลายนี่เขียนนี่เหรอ Switch or driver ไม่มีอะไรเลย โอ้กระดาษอะไรไม่รู้ช่างมัน save สักนิดชีวิตปลอดภัย <coughs> save สักนิดชีวิตปลอดภัย มึงออกมาแล้วนะมึงออกมาอีกกูจะฆ่าพ่อมึง โอ้ห้องมืด ห้องนี้ทำไมมันมืดมิด item lighter เพิ่มไฟเยี่ยม เปิดไฟนิดนึง ไหนอะ เยี่ยม เปิดไฟใช่ไหม เยี่ยมเฮ้ย ทาคาชิ เฮ้ยนั่นฮิโรชิใช่ไหมอะ ทาคาชินายโอเคนะ ใช่ แต่ฉันเจอสัตว์ประหลาดอะ ฉันเลยวิ่งหนีมันมาแล้วมันเข้าไปได้ไงประตูมันล็อกไม่ใช่วะ มันอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยเหี้ยพูดยาวกูฟังไม่ออก ช็อกทาคาชิเหี้ยพ่อช็อกอะ นี่แอบมัน <laughs> โอ้หุ่นยังมีเสียงอ่ะคิดเอาแล้วกัน รูปปั้นมันยังมีเสียงดังตึ้งดังตึ้งโอเคลงไปลงไปฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่า แตกแตกแตกเลย bluestone แตกเลยโอ้ save นิดนึง แม่งแตกเลยฮ่าฮ่าแตกเลยฮ่าฮ่า I found the blue stone เยี่ยม เฮ้ย item door the door item blue stone is it blue stone the door I yeah แล้วไง โอเค อ๋อติดตรงที่ตัวเองไม่ได้ติดโอ้มั่วจริง ออกมาแล้วไงต่อ item the door อ่ะแล้วไง Item door แล้วไง แล้วไง แล้วให้กูทำอะไรจ๊ะ มันต้องมีกลไกอะไรสักอย่างแน่ๆเลย เชื่อฉันสิ ไหม อันนี้มันยังเซฮายนี่ไงเจอแล้ว เอ้า อะไรทำไงอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออ ทำไงอ่ะ เออ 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 ดันนี้ไป ดันนี้ขึ้น ดัน เอ้า ไอ้แล้วก็ติดอยู่ตรงเนี้ยมึงบ้าเปล่า อ่ะ แล้วไง วางไว้ใช่ไหม จะเก็บมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ เออ แล้วไง เอ้า แล้ววางไง วางไปแล้วอ่ะ แล้วไงต่อ เราแกะลูกตามันออกมาใช่ไหม yes นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แกะลูกตามัน สวิตช์ driver เหี้ยอะไร ไม่มีเหี้ยสักอย่าง สวิตช์ driver อะไร ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลย ทำไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ เก็บเหรอ ให้เก็บไปฮะ เก็บไปสิ เก็บไป I fall to the door ก็ใช่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว แล้วทำไงต่อวะ แล้วไงต่ออ่ะ มันต้องวางไว้อันนี้สิ The red eye อ่ะ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ เออ ทำไม่ถูก ทำยังไง ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ยังไง ไอ้เหี้ย ยังไงเหรอ ปิดไฟ ปิด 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 เปิด เปิด ปิด ปิด ก็เข้าไปข้างในไง เออ X อ่ะ เดี๋ยวศูนย์คีย์อะไรของมัน B bottom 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 Item door the door โอ้ ยังไงต่อล่ะทำยังไงต่อล่ะทำยังไงต่อล่ะ จะทำยังไงกันดีล่ะวะ เผาบ้านมึงเผาบ้านมึง เออไงอะ ยังไงดียังไงดียังไงดี Oh it's raining เออกูรู้ฝนตกไอ้เหี้ยมึงคงไม่ ทำคงไม่แผ่นดินไหวมั้งไอ้เหี้ยเสียงซ่าๆอย่างงี้ ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี อ่ะ แกะออกมาเหรอ อ่ะแล้วไงอ้าว เยี่ยมแล้วไงอ่ะ เฮียทำยังไงต่อ เอ้ยมาไงมึงมายังไง มึงมายังไงมึงมายังไง มายังไงไม่ได้เชิญกูไม่ได้เชิญมึงมาทำไมมาทำไม เฮีย สัตว์ กูไม่ได้เชิญเลยนะเนี่ย กี้เราไปเชิญมันหรือไงเนี่ยมันถึงตามลงมาฮะ เฮียเบะม่วงมันคิดว่าเราอยู่ว่างๆใช่ไหมไหนเราตามลงมา เออวางไว้แล้วไงต่อ Want the item the door เออ แล้วไงต่อ เออวางตุ๊กตาฮูดูไว้แล้วไงต่อ แล้วไงไอ้เฮียนผ่านไงวะเนี่ย แล้วไงแงะเหรอ Switch the driver yeah Switch the driver yeah Driver เฮียผ่านยังไงเนี่ย Oh no ผ่านยังไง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  เฮียเบะม่วงจะฆ่าพ่อมึง